เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ป้าซอ บอกว่าจะไปหาเห็ด
จ้า
นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
จ้า
ว่าได้เยอะหรือไม่ แต่แนวแต่แนวแต่แนว
เนี่ย
แต่แนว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 
มันศูนย์น้ำไหน
โอ้โห
มีแค่นั้นเองค่ะ
โอ้
ยาวพวกมะนาว
โอเค โอเคโอเค โอ้ใช้ได้เลยไปแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
ไปตั้งนาน
โอ้โหเขาเรียกเห็ดอะไร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เห็ดปวกค่ะ
เห็ดปลวก
จ้า
อืมอะไรก็ว่ายังหมดเลย
ไปหาที่ไหนครับผม
บ้านพอลลี่เขาสวนเขา
มันอยู่ตามอะไรเนี่ย เห็ดปลวกเนี่ยมันอยู่ตามอะไร
จ้า
ถ่ายคลิปให้ดูอยู่แต่ยังไม่ได้ลงเลย
ยังไม่ได้ลงคลิป
จ้า
อื
พูดอยู่แต่สูตรหวายพู
ม
ตามสวนหวายมีแต่หวายเต็มไปหมดเลย
หวายที่เรากินน่ะเหรอ
จ้าจ้าเดี๋ยวอัน
ใช่
เดี๋ยวเรียกไปเดี๋ยวสิให้เพื่อนโทรหา
โอ้งามนะเนี่ย
จ้า
จ้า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 
โอ้
เมื่อวานก็ได้ประมาณดำดำเอ้ยอย่าเพิ่งกินนะลูกเนอะ
โหทำไมก้านมันยาวขนาดนี้อะ
มันดินมันดี
ปาดทุกคนดู
ดินมันดีมันก็จะใหญ่
ก้านยาวตั้งคืบกว่าเนี่ย
มันมีไอ้ดอกหนึ่งที่
นี่
นี่ดอกนี้ดอกนี้เนาะ
โอ้อันนี้สวย
นี่
ปาดทำไมต้นมันอวบขนาดนี้อะ
ดินมันสวย ดินมันดี ดินมันนิ่ม
โอ้ทุกคนดูนะครับ อวบมากเลยนะฮะ โอ้โห จริง ๆแล้วแค่นี้ก็พอแกงแล้วเนี่ย
ดินมัน พอกิน
เมื่อคืนก็เอามาหม้อ
เออ
ประมาณนี้แหละเออแต่ว่าดอกจูมเมื่อคืนนี้มีแต่ดอกจูม
หนึ่งเนาะ ดอกเมื่อคืนดอกเล็ก ๆดอกดอกเท่านี้เมื่อืคืนนี้
อ ม
ดอกจูมกำลัง
มันมันกำมันกำลังเท่านี้แหละ
มันกำลังจะออกเออ
อ๋
แต่ว่า
เมื่อคืนนี้เอามา
อ
เรากินแล้วเราขาดทุนต้องให้มันบานหน่อยหนึ่ง
โอ้โห
ถ้าถ้าไม่เอาเมื่อคืนนี้มันก็จะเต็ม
มันจะเต็ม
จะเป็นเท่านี้เลย
เลยมันจะเต็ม
ใช่
อ๋อ
ตะกร้าเลยแหละ
อ่า
เออ มันจะเต็ม แต่ตอนนี้เราเรากินอ่ะ มันจะขาดทุน แต่ประมาณนี้นะพอดีอยู่เนี่ย
เออ อันนี้สวยเนาะนี่นี่อันนี้
เออ
เมื่อคืนนี้
สวยจริงๆทุก
ใช่
แกงนี่หวาน
คน
ใช่
เลย
โอ้โห
ถ้าถ้าเรากินดอกเล็กๆแล้วมันขาดทุน
สวยมากนะครับ
มันได้น้อย มันได้ขนาดนั้นไม่ใหญ่
แล้วมันออกทุกปีไหมเนี่ย
เป็นไร
ออกทุกปี
อ๋อ
แต่ว่าปีที่แล้วไม่ได้ไปดูเลยไง
อืม
แค่ก็เอามาเก็บตรงสวนยาง
เห็ดตาดน้อยอันนี้นะ
อืม
นี่
สำนู
ตามพระสดถ้าเขานี่นะเอาไปตามไปโลดเพื่อเขาก็เสือกินนั่งเขาเสือ
โอ้ยหนูตามอร่อยไหมนะ
แสดงว่าดินมันเป็นดินทรายดินร่วนนะเนี่ย
ดินจะ
ดินร่วน
ดินดำน่ะเนาะ
อืม
ดินร่วนปนทราย
เพราะว่าเนี่ยทุกคนดูนะฮะ เห็นไหมฮะ รากนะฮะรากของน้องเห็ดนะชอนชัยลงไปนะฮะ เยอะมากเป็นคืบเลยนะครับ
อืม
น่าดูดูฮะ
ตอนแรกเราไม่ได้เอาเสียมขุดเนาะมันเลย
ดึงเอา มันจะเป็นแบบนี้
อืม
มันไม่ได้เอา มันต้องมีเสียงขุด
เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะทุกคนนะครับ งามมากเลยนะฮะ
วันนี้คุณคุณคุณกุ้งนางเขาเลี้ยงข้าวนะเสือ
ฮะ
คุณกุ้งนางเขาเลี้ยงข้าว
อ้าวเหรอ
จ้า
เรียนกี่จาน
ก็เขาส่งมาพันหนึ่งอ่ะไม่รู้กี่จาน
หนูขอสองกล่อง
ได้เลยค่ะ
สวยจังเลย อยากอยาก เอาตรงๆ ยังไม่เคยกินเห็ดนี้นะอยากชิมดูว่ามันจะเป็นยังไง
จ้า ก็อร่อย
หวาน
อืม
โอ้ยตอนเด็กน่ะ กินอร่อยมาตตอนเด็กแต่เมื่อคืนนี้มันต้องมีผักใส่หน่อยมันจะอร่อยเนาะเมื่อคืนนี้
แล้วเวลาแกงเออเวลาแกงต้องใส่อะไรบ้าง
เราต้องใส่บวบก็ได้นิดหน่อยให้มันดูแต่ถ้ามันมีอย่างน้อยนะมันก็คือมันมันมันกินแต่ดอกหลายมันเราก็ได้กินน้อยไง
เออมันก็เปลืองไม่พอไม่พอกินหลายคนเนาะ
ก็เปลืองเออเออ
ก็ต้องใส่บวบ
แต่เมื่อคืนเมื่อคืนกินก็ไม่หมดแทบจะไม่หมดเนาะ
ต้องให้ได้ผักหน่อย
ต้องมีผักอย่างอื่นมาแซมบ้างนิดหน่อยนะครับ
ใช่ผักขี้ตู่ผักอะไรให้มันเยอะๆหน่อยมันจะดูหอมเมื่อคืนนี้ใส่หรือเปล่าไม่รู้ผักขี้ตู่ก็
อื ม
ใส่
แล้วแล้วเวลาล้างเราต้องใส่อะไร
เราล้างแล้วก็ล้างขูดเอาออกก่อน
อ๋อต้องขูดออกก่อนเหรอ
ขูด
ขูดรากมันออก
อื
ไอ้ขูดไอ้ขี้ดินออกก่อนแล้วก็ค่อย
ม อืมค่อยล้างน้ำเปล่า
ค่อยแช่น้ำเกลือ
ล้างน้ำเกลือ
ค่อยล้างน้ำเกลือนะครับ
แช่น้ำเกลือก่อนแล้วค่อยล้าง มันจะขยอย
อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย
อืม
นี่ทุกคนนะฮะนี่นะฮะ อืม
มันมันปกตินะมันจะเป็นป่าไปเลย มันจะเป็นหมู่หมู่ไปเลยนี่มันมีแค่หมู่เดียวสองหมู่เอง
อ๋อคือไม่ได้หยุดทั่วไปตามบริเวณทั่วไป
ปกตินะมันจะเป็นหมู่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 มันเลยนะมันจะออกแล้วมันจะออกพร้อมกันเลย
เป็นยอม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 
แต่อันนี้นะมันทำไมมันออกแค่สองอันสองหมู่เอง
เออไปเจอแค่ไม่กี่กลุ่มว่างั้น
เออ
อืม
ปกติ
ตอนแรกยายซอหนูน่ะคิดว่าหนูเอาเมื่อวานแล้วมันคงไม่มีแล้ว
อืม
มีมันต้องมีตรงนั้นก็ไม่ได้ไป
สวยนะเนี่ย
ยายซอขยันขยอไปอีกไปอีก
หา เราชอบเก็บ แต่แปลกเนาะไอไอยุงไม่มีนะป่ารกนะยุงไม่มียุงกัดเลยสักตัวหนึ่ง
อ้าว เหรอ
เออแต่มานี่ยุงกัด เนาะแปลกนะทางโน้นนะไม่มียุงนะ
เออ
อยู่นู่นยิ่งแบบแฉะชื้นแบบ
แช่
ลมหรือเปล่า ลมดีไหม
ว่าไม่มีลมหรอกแต่ว่ายุงไม่มีแต่ที่นี่ทำไมมันยุงจังเลยอะทางโน้นมีป่ามีโอ้โหมีแต่ต้นไม้
เหรอ
แดดไม่ส่องเลย
ต้นไม้
อ
อืนู่น
ม
อืม
น่ะ
แดดไม่ส่องเลย
ต้นไม้เต็ม
ขนาดต้นไม้ยังแฉะอยู่เลยเพราะว่าตะกี้นี่ป้าลื่น
อืม
หัวคณาป้าลื่นเลยอะตกขนาตาลอย
จำนาอันแม่นิ่มแม่อันแม่ออฟเสร็จแล้วเหรอพี่
เสร็จแล้วครับ
อืม
อืมวันนี้แกไปดำนู่นกาฬสินธุ์ไปดำช่วยญาติ
เขาวง
เขาวงนะฮะอำเภอเขาวงนะครับ ของแม่ออฟดำเสร็จแล้ว
ถ้ากาฬสินธุ์แล้วเหมือนมันไกลนะ
แต่จริงแล้วเขาวงก็แค่สามสิบโลใช่ไหม
เออแต่ว่ากาฬสินธุ์นะพูดถึงว่าคือกาฬสินธุ์ก็นู่นเลยอ่ะ
เหมือนไกล อืม
ต้องเรียกว่าเขาวงน่ะมันจะใกล้กว่า สูงหล่นอย่างเดียว
ต้นต้นอยู่ที่ไหนอ่ะ
ในสวนนี่เลยมีทุกอย่าง
โหนี่ถ้าไปซื้อตามตลาดก็สามลูกโลหนึ่งนะเนี่ย
สามลูกโล
ถ้า
เออสี่สิบบาท
ถ้ามันไม่โลอันนี้มันแตกหนูตัดออก
โอ้
อันนี้
เนื้อฟู
ประมาณแปดขีดเกือบโล
เออ
นู่นเก็บมาเน่าหมดแล้วหนูนะ
อันนี้จะกินยังไงอ่ะ
จะตำ
จะตำ
อ่ะ
ก็สับสับสับก่อน
สับโกน
ตำใส่มะเขือด้วยป่ะ
ใช่
อืม
ตำแบบบ้านๆเรา ใส่มะเขือคืน เนื้อมันเยอะมันหวานด้วยนะนี่นะคุยฝ้ายพ่อพันธุ์มาจากนู่น ทางภาคตะวันออกน่ะ ทาง
เอาเหรอ
ทางปาจีนหรือ เออ ทางปาจีน
ปลาจีนใช่ไหม
ปาจีนทางจันทบุรีนู่นแหละ
อืม
มาปลูกตั้งแต่ตอนเด็กๆ ตอนนี้ต้นโอ้ขึ้นไม่ได้แล้ว
ต้องรอให้มันร่วงเอง
ใช่
อืม
ถ้าผู้ชายน่ะขึ้นได้ ถ้าอย่างหนูอะขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นแล้วลงไม่ได้
ไม่ได้ขายใช่ไหม
ปกติแต่ละปีอ่ะ ส่งโรงงานหลวงของดอยคำ
อ๋อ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 
เขาไปทำหยี
อืมอืม
ตอนนี้ไม่ตอน
ทำอ่า
กระทอหยีอ
อ่า อ่าแล้วก็ลอย
ตอนนี้ไม่ได้
๋อ
แก้ว
ทำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเศรษฐกิจเยอะ
ตอนนี้เราไม่ได้ส่งไม่ใช่ ตอนนี้เราไม่ได้ส่งไม่มีเวลาเก็บไง
ต้องมีเวลาเก็บ
โอ้ยพากันมาจากไหนแล้วกินน้ำนะฮะ
เขาให้
โอ้โห
ตอนนั้นเขาให้โลละสิบแปดบาทอะ
อืม
ต้นหนึ่งน่ะขายได้ตังค์เป็นหมื่นหมื่น
เป็นหมื่นใช่ไหม
ใช่
พันโลก็หมื่นแปดแล้วเนาะ
อืม
อืม หิวมาจากไหนกันเนี่ย
เฮ้ยมาจากไหนนะ
ฮะ เด็กๆ ไปเล่นที่ไหนกันมา โอ้โห หิวแรงครับ
เอากินกินกินเฮ้ยลุงเสือนี่ว่าหนูทำไมหนูหิวน้ำบอก
ไปเบรกเขาอีก
น้องปีโป
เออไปเบรกไว้อีกต้องมอง
้
กินใหญ่เลยแต่ว่าไอ้บิ๊กนะโอ้โหวันนั้นนะเขาโมโหนะ
อืม
น้ำมันเข้าไปอยู่ลึกไง
โมโห
เขาเอาอะไรนี่เรามาพอเขาเอาดีออกมาได้เขากินเสร็จก็ปั๊บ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 หกหมดเลยคว่ำกระมังโอ้โห
นิกกี้นะทุกคน
หกหมดเลยเมื่อกี้น่ะ
คือบางครั้งเนี่ย จังหวะของไอ้กะละมังอ่ะ
เออ
มันไม่ได้ออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
มันอยู่ลึกไง
มันอยู่ลึก
เขาตีนเขี่ยเขี่ยออกมาไง
เออ อ่าอ่านิกกี้ก็ออกตีนเขี่ยเขี่ยเขี่ยออกมา
เขี่ยพอเอาพอเขากินอิ่มแล้วคว่ำเลยทีเนี้ย
แล้วก็กิน กินเสร็จคว่ำกะละมังทิ้งโมโห
เออบางทีเราเร็วถึงนี่เลยจนเราโมโหอ่ะบางทีอ่ะตลอดเลย
นึกภาพนิกกี้แล้วก็ขำ
แต่ว่าสองตัวนี่นะเขาจะ
แต่น้ำนี่มันเย็นนะ
เขาจะเออเขาจะ
มันกินน้ำแช่ตู้เย็นน่ะ
เออ ถ้าเป็นสองตัวนี้เขาจะไม่ทำนะยังไงเขาก็ไม่ทำแต่นั่นน่ะไม่ได้เลยนะ
มันก็ฉลาดไง
เป็นไงอดัมหืม
เขาโมโหนะอ้าวอดัมก็มาบอก
มากันหมดเลยน่ะ
โอ้อดัมหิวข้าวแล้วเดี๋ยวจะพักก็จะผัดข้าวให้กินอะอะอดัมหิวแล้วเดี๋ยวจะผัดข้าวให้มันก่อน
ดูท้องมันดูท้องมัน อือหือ
ของมาได้กี่ตัวน่ะลูกออกมาอีกแล้วเองนี่ก็รู้สึกว่าจะปล่อยลูกปล่อยตามมาตั้งแต่นี่ไอ้เป๋นะอันนี้เขาจะมีฟันเต็มปากเป๋ไม่มีฟันแล้วจะกัดคนอีกคน
อืม
เป๋น่ะเหลือแต่ข้างๆอย่างเดียวนะฟันเขาน่ะหายหมดแล้วนะอันอดัมยังมีฟันเต็มปาก
ทำไมท้องใหญ่จังฮะ กี่ตัวเนี่ยฮะ ในท้องเองเนี่ยมีกี่ตัวหืม
ท้องอีกแล้วเหรอ
ท้องแล้ว
อืม
โอ้ย
ท้องแล
ปล่อย้ให้ท้อง
ว ท้องอีกแล้ว พันธุ์ดีเหลือเกิน